วิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นติดตามกด18ควรได้รับคำแนะนำไว้ช่วยโมเมนต์หลังการค่ะ
วันนี้จัดน็อกเอาท์ทุน 1,000 บาทนะเพื่อนๆนะ ก็ต้อง3 bet 7มาก่อนนะครับเพื่อนๆโอ้ <laughs> สเก็ตด้วน สเก็ตด้วนมาเปล่าสเก็ตด้วน ยังไงอ๋อยังไม่มา เฮ้ย มาเว้ยอ๋อสเก็ตด้วน2ตัวนะลืมมา <laughs> มันก็เป็นตามเปอร์เซ็นต์แตกที่เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับนะสนใจเข้ากลุ่มลายแทงกลุ่มโบนัสไทม์ของพี่หมีก็ใต้คอมเมนต์เอาไว้นะเพื่อนๆนะ ขอให้โจโอ้โหระฆัง ระฆังมงทิ้ง 1,000ละขอแสนแล้วกันนะเหมือนกับ สาวท่ามที่พี่หมีซัดไปนะทุน 1,000ละแตกแสนต้มตามแล้ว ว่าไม่ได้นะมาดีอยู่นะ400 บาทอะทีเดียว <laughs> ช้า ไปต่อ มีสเปน2ตาติดไว้ ขอมาหน่อยน้องๆ โจ ไม่โจไม่ค่อย <laughs> มันก็โจละ2 บาท ยังไง
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs>
น็อกเอาเปล่าน็อกเอา น็อกเอา น็อกเอาเปล่าโจเคด้วย <laughs> เคด้วยหน้ากระดาน โอ้87 บาท ไป ต่อนะเพื่อนๆนะโจ โจ โอ้โหนวมเขียวนวมเขียวเปิงทุน กำไร500แล้วนะเพื่อนๆเราโป๊ป้าเข้าฟรีจริงแต่ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะขอไหลนอกเด้ โอ้เต็มหน้ากระดานแล้วโป๊เข้าไป100โอเค สวย ของไวของไวไหมของไวเนาะไว ไว ไว ไวแตงไว <laughs> เอก็มาดิ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญ
<laughs> นวมเขียว ไม่ธรรมดา <laughs> เอามา 2,000 จ่ายมาซัตเดย์ วายเคด้วยวายไปโดนเคด้วย วายแล้วมาโดนเคด้วยนะไพ่มันรวมเที่ยวก็มาแล้วเต็มหน้ากระดานนะไพ่จ้า <laughs> หมุนไฟหมุนไฟ หมุนไฟครับน้องๆโจยกที่หนึ่งเคล เคลมากเคลมาก เนาะ แต่มัน แอบขัดใจอยู่บาท2 บาทนะเพื่อนๆ วายวายเลยให้วายเลย จ่ายมานะจ่ายมา
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ใจ ตัวเองท่านผู้
<laughs> ดูดีดูดีนะดูดีนะแหมดูดีนะเนี่ย อืม อืม โจ โอเคโอเคเลยโอเคงับเตง โอเครอบละ400-500ก็ไม่แย่นะ เน็ตเช้า ซื้อฟรีหน่อยเด้500เลยลองดูเด้เข้าเองแล้วเกลือซื้อฟรีแม่งเลย <laughs> ซื้อฟรีแม่งเลยอะ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ไป ไปต่อเพื่อนๆ เอ๊ะ แปลกๆละ แปลกๆละ เอ๊ะ <laughs> ไอ้ซื้อฟรีแล้วมากระใส่กระเฉยเลย ลมไม่ดีนะ ลมไม่ดีละ เออ เออ ฟันยาง โอเค น็อกเอาซื้อฟรีไม่จ่ายน็อกหน้าเลย <laughs> น็อกหน้าให้ ขาดทุนไป300นะเพื่อนไม่เป็นไร ปั่นนอกเราเน้นปั่นนอก โอเคถ้าอย่างนั้นละก็ ไป โจ โจ โอเคอย่างนี้โอเคเพื่อนๆอย่างนี้โอเค ไหลนอกมาสวยๆ เลิกเลิกและซื้อฟรีอ่ะเลิก อย่าหาทำ <laughs> อย่าหาทำ เอ๊ะหรือจะซื้อดิ ซื้อหรือไม่ซื้อ โอเค <laughs> มันเข้าเอง น็อกเอานะเพื่อนๆนะ rate การแตกอยู่ที่ 96% วันนี้ ถึงจะ 96 แต่ก็เน้นไหลนอกนะเพื่อนๆนะเน้นไหลนอกนะ เดี๋ยวพอเกมไหนที่เข้ามาต้มแล้วซื้อฟรีได้กำไรเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่หมีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วเข้ามาดูในกลุ่มนะเพื่อนๆนะ ไอเปอร์เซ็นต์ที่โชว์นี่มันเป็นเฉพาะวันนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไปเห็นคลิปวันนี้แล้วใส่ <laughs> กูใส่ตามแม่งเลยไม่ใช่นะรายวันนะ อยากได้ผลรายวันแบบอัปเดตก็ต้องเข้ากลุ่มนะเพื่อนๆนะ562โอเคโอเค โอเค ไปต่อไปต่อ ไปต่อ มาไหวแล้วไม่ไหวแล้ว60ได้อยู่60ได้อยู่ 3,000 ไป วายมาโดนมาโดน เมียงประเมียงประอะไรเนี่ยกระสอบทรายก็เอาอัดเขามาเด้โจโอเคสัญญา ไม่พื้ไม่พื้ร้อยดีร้อยดีเคด้วยเคด้วยละ ดอกนี้800โอเค โอ้โหแป๊บแป๊บ 4,000 แล้วเพื่อนเคด้วย โจ โอ้โหเพิ่มเบ็ดก็ได้ผลนะเพื่อนๆนะแต่ช่วงต้นนี่มันจะหวาดเสียวหน่อย อย่าเพิ่งหวือหวาวูบวาบนะ โอเคเลย ในเมื่อเรามีต้นทุนการเปิดธุรกิจแล้วจะช้าอยู่ใหญ่
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ไปต่อนะเพื่อนๆโอเค มาดูกันว่า1,000วันนี้ที่แม่ให้มาลูกจะเอาไปทำทุนได้เท่าไหร่ โอเคโอเค ยังไง สอบซ้ายสอบซ้าย สอบซ้ายงาแตง10,000แล้วนะ พูดไปใครจะเชื่อ <laughs> พูดไปใครจะเชื่อ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
โยโยโยไปไป <laughs> โอเคหมวกน็อกหมวกน็อก โอ้โหดอกนี้ เกตเตอร์เกตเตอร์มาเกตเตอร์ โอ้โหขอให้ตุ้มตามละกันเข้าเกมเป็น200นะครับน้องๆ แอคหน่อยละกันไอ้ อายเขา <laughs> วายเขาวะ <laughs> เอออย่างแอคอะโอเค โอเค 4,000ก็ไม่แย่แต่แตกดอกเฟี้ยวกว่า มา โอเค
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
<laughs> เออต่อ ต่อเว้ยต่อ เด็ดช้า เด็ดช้า เออโอเค โอเคล้างหน้าไก่ล้างหน้าไก่โอเค โอเคดิโอเคดิจาน วายก็มา ไหลๆนะเพื่อนๆเออ ไม่กดอะไรเลยนะเข้ามากดไปทีเดียวมันไหลมาเองนะเพื่อนเออ โอเค โอเคโอเค กิจการเราเติบโตไวนะเพื่อนๆนะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเอาแบบ เฮ้ยเยอะไป วัดวัดไปดิ วัดวัดไปดิเออ เติบโต 80% ไป เออ โอเค โจไว้ ขอโอเค เอาแบบเฟี้ยวเอาแบบเฟี้ยวหนูลูกเออ โจะมาดิมายังไงเออ10โอเคแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมน 43,000เดินทางมาตรงนี้ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะเพื่อน ตามเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆนะเออ โอเคโอเค กลุ่มโบนัสที่ใช้นะมันไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้ไปใช้มัวซัวเล่นเว็บไหนก็ได้นะเพื่อนๆนะ เออ เป็นเปอร์เซ็นต์แตกรายวันเฉพาะเว็บนะลายแทงใส่ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ เข้าฟรีแหละ แต่เข้าฟรีไม่ค่อยจ่ายขอเน้นไหลนอกนะเพื่อนๆ ขอแสน แสนไม่พอต้นรถไปแล้ว <laughs> แสนก็ไม่พอนะ ถ้ามันมาดีก็ไหลไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ <laughs> เราไม่ใช่ดูดกูคืนนะ แต่ถ้าดูดคืนก็เลิกนะเพื่อนๆโจ๊กที่ว่าไปได้นะเข้า 37,000 ดอกนี้แต่มันเบ็ด 2,000 นะไม่ควรได้เยอะกว่านี้หรือเปล่าเออ โอเคต่อ ต่อดิต่อดีงับแตง ต่อดีงับแตงอ่ะ <laughs> เออ เออโอเครักเลย รักเลย เออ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  โอเคครับ37,000ก็มาสวยๆโอเคกิจการเราเริ่มได้อย่าไปหย่องนะเพื่อนๆนะกล้าก็กล้าไปเลยนะ ถ้ามันพอท่วมมาแล้วนะ ถ้ามันพอท่วมมาแล้วให้ซัดเลยนะเพื่อนๆนะแต่ถ้าหย่องก็ไม่เป็นไรนะได้แล้วก็เลิกไม่ว่ากัน ฟรีมาเว้ย ก็มันก็เป็นตามเปอร์เซ็นต์แตกวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวไหนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเล่นเสร็จลงคลิปเลยแล้วก็ตามด้วยนะเฉพาะวันนี้นะ แต่ถ้าพ้นวันไปแล้วอยากได้เกมไหนพี่หมีอย่างนั้นอย่างนี้เกมไหนดีวันไหนวันไหนเอา เข้ากลุ่มเลยเพื่อนๆใต้คอมเมนต์ โจ 48,000โอเค โอเคนักมวย โอเค
นี่บ้าหรือเปล่า
<laughs> โอเคเพื่อนๆโอเคสเก็ตด้วยสเก็ตเต้า เออ ขอตุ้มตามมันดอกเมื่อกี้นะเพื่อนๆ โจ โจไหม เอ๊ะแปลกๆละ แปลกๆละ <laughs> โอ้ย เยี่ยม เยี่ยม เข้ามาทั้งทีก็มา เสียเวลา โอเคดอกนี้ ไอ้เหี้ย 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 ไอ้เหี้ยใช่ปะเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไปต่อ <laughs> ไปต่อ ไปต่อ ขออีกไม้สวยๆแบบนี้เลิก ไปจบกลับบ้านเพื่อนๆ เอ้ย เหมือนมี AI อะมันรู้อะมันรู้ว่าของสวยๆแล้วจัดให้ตุ้มตามอะ โอเค โอเค ขอเข้าฟรีแล้วแบบโป๊ะเมื่อกี้แล้วพอเลยนะเพื่อนๆนะ การพนันมีได้มีเสีย <laughs> ได้แล้วก็เล่น เสียก็เล่นเหมือนเดิม โจ โอเคนะครับผม อะไร อะไรอ่ะ โอ้โห เพื่อนๆพอเลิกวันนี้แค่นี้นะน็อกเอาท์นะ RTP 96% ลายแทงประจำวันนี้นะเพื่อนๆนะ อัปเดตรายวัน ใครอยากได้วันต่อๆไป วันนี้พรุ่งนี้ใต้คอมเมนต์นะ เราไม่ใช่ว่าใช้ได้กับทุกเว็บอย่างที่บอก บางเว็บ สูตรของเว็บนี้ก็ต้องเล่นเว็บนี้เพื่อนๆนะลายแทงใต้คอมเมนต์แล้ววันนี้ไปก่อนนะ <laughs> ท่วมยังไงก็ท่วม บายบาย